ระหว่างที่กำลังฝึกนี่นะครับรู้สึกว่ามันปวด ศีรษะอะไรต่างๆนี่นะครับ จะแก้ยังไง
อ๋อที่
เครียด
ค่ะถ้าสมมุติว่าก่อนนั้นไม่ได้ปวดหรือว่าไม่ใช่เป็นคนเป็นโรคปวดศีรษะอยู่เป็นประจำแล้วพอนั่งสมาธิเข้าแล้วก็มีอาการปวดศีรษะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ บอกได้ทีเดียวว่าเป็นเพราะว่า มีความตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจเอาจริงเอาจังมากเกินไปจนกระทั่งบังคับ ขู่เข็นตัวเองว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ อันนี้จึงมักจะแนะนำผู้ปฏิบัติเสมอว่าพอเริ่มจะนั่งสมาธิแล้วก็ต้องลืมตัวซะ คือตัวอัตตาเนี่ยอย่าเอาอัตตาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่าเอาตัวฉันเข้ามาเกี่ยวข้องในการปฏิบัติให้มีแต่การกระทำ
ครับ
ถ้ามีแต่การกระทำแล้วก็มันไม่ต้องมาพะวงกับตัวเองว่าฉันทำได้ไหมฉันทำได้ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกที่ว่าฉันจะต้องทำให้ได้ซึ่งมันมักจะมีติดตัวมากับคนทำงานเกือบทั้งนั้นเลยเพราะเป็นคนที่เคยมีความสำเร็จในการทำงานแล้วก็งานที่ทำมาก็รู้สึกว่ายากๆนะเราคิดว่าโอ้ยเราทำงานยากเย็นอีแค่มานั่งใช่มานั่งหลับตาอยู่ลมหายใจแค่นี้มันหมูหมูสำหรับเรา
แค่ลมหายใจ <laughs> ครับ
พอมาลองทำก็รู้มันไม่หมูมันไม่กล้วยมันลำบากใช่ไหมคะทีนี้ก็พยายามจะสู้สิกลัวจะเป็นคนล้มเหลวเดี๋ยวจะเสียศักดิ์ศรี
ครับ ครับ
ต้องให้ได้ต้องให้ได้นี่แหละไอ้ความที่บอกว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้ในขณะนั้นจิตไม่ได้อยู่กับลมหายใจแต่อยู่กับความวิตกกังวลและความยึดมั่นว่าฉันจะทำให้ได้แต่เจ้าตัวคิดว่ากำลังอยู่กับลมหายใจ นี่แหละคืออาการที่มันทำให้เกิดความเครียดเพราะไปข่มขู่บังคับตัวเองจนกระทั่งการปฏิบัตินั้นไม่เป็นธรรมชาติคำแนะนำก็คือว่าอย่าเอาความหวังเข้ามาปนในการปฏิบัติธรรมซึ่งแม้แต่ในการทำงานถ้าเราหวังเราก็มักจะผิดหวังใช่ไหมคะแล้วก็เป็นทุกข์
ครับ
เพราะฉะนั้นแม้แต่มานั่งทำสมาธิเรารู้ว่าวิธีทำที่ถูกต้องเป็นยังไงทำ
ครับ
โดยไม่ต้องหวังว่าต้องสงบต้องสงบถ้าหวังต้องสงบมันก็จิตมันกระจายไปอยู่กับความหวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็แก้โดยการลืมตัวซะในภาษาธรรมอย่าเอาตัวฉันเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีแต่การกระทำแล้วก็
แต่ถ้าไม่จดจ่อมันก็ไม่ได้อีกท่านอาจารย์ฮะ
อ๋อจดจ่อแต่จดจ่ออย่างเป็นธรรมชาติอย่าไปจดจ่ออย่างข่มขี่บังคับ
ครับ ครับ
จดจ่ออย่างชนิดที่เรารู้แล้วนี่ว่าถูกต้องเราก็ทำตามที่ถูกต้อง
ทำอย่างสบายหายใจเข้าออกสบายเล่นกับลมหายใจอย่างสบายสบาย
ค่ะอย่าง สบายๆใช่ค่ะแล้วความเครียดความปวด เมื่อยหรืออะไรทั้งหลายก็จะหายไป
แต่ถ้าจิตมันยังกระจายแล้วฮะก็ไม่เป็นไร
อ๋อแน่นอนถ้าเราทำอย่างนี้ได้ไม่กระจายแต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ได้มันก็กระจายแล้วมันก็จะนึกอู้ฉันเครียดฉันปวดมันทรมานสารพัดเลยเตลิดเปิดเปิงไปกับการปรุงแต่ง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแล้ว